ตังปะทังอภิสเมจะสะโก อุโจจะสุโวโจจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุภโร ปกิโจจะสัลลหุกโวติสันติทริโยจะนิปโกจะอาปะคาโภกุเรสุนานุคิโตนะจะโกตังสมาจเรกินจิเยนะวินโยปะเรอุปวัฏยง วาเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาเยเกจิปานะพุตาติตาสาวาทาวราวันอนวเสสาธิคาวาเยมหัน วามาจิมาราสกาอนุกทุราทิ วาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสพเพสัตตาภวันตุสุขิตตานะปโรปรังนิโกเพทนาติมันเย นางกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญาณัญญมัญญาสโตคมิชัยยมา ยถานิยามโพตังอายุสาเอกโพตมนุระเกเอวัมปิสาภโพเตสุมาณสัม วเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโรกัสมิง นะสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยันจะสัมป ทังอเวรังอสัปปตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตมิโนเอตังสติงอธิไทยพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปกรรม วาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัย ทางนหิจาตุกาปสยยังปุณเรติติ